ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอโรมาโน่เผยนาโปลีคุยคืบหน้าคว้าฮอยลุนฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังรายงานว่านาโปลีมีความคืบหน้าอย่างมากในการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องคว้าลาสมุสฮอยลุนร่วมทีมแข้งทีมชาติเดนมาร์กต้องดิ้นรนอย่างหนักนับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อซัมเมอร์ 2023 และยิ่งงานหนักมากขึ้นหลังสโมสรเสริมเกมรุกเข้ามาใหม่ทั้งเบนจามินเชสโก มาเตอุสกุนยาและไบรอันเอมเบโมทำให้เจ้าตัวตกเป็นข่าวเรื่องย้ายทีมอย่างหนัก ที่ผ่านมาหลายสโมสรในเกาโชเซเรียอาแสดงความสนใจทั้งเอซีมิลาน อินเตอร์มิลาน และยูเวนตุส กระทั่งล่าสุดเป็นนาโปลีที่เดินหน้าอย่างต่อเนื่องและมีการเจรจากับปีศาจแดงแล้ว ล่าสุดทางโรมาโน่เผยว่าการหารือระหว่างแชมป์เกาโชเซเรียอากับฝั่งฮอยลุนเป็นไปในทิศทางบวกเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัวและแผนงานในระยะยาวของสโมสร ขณะเดียวกันทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เตรียมพร้อมที่จะสรุปข้อตกลงกับนาโปลีในทันทีหากฮอยลุนตอบตกลงที่จะไปเล่นกับนาโปลี แฟนแมนยูรอเฮโรมาโน่ยันผีแดงคุยราบรื่นจอซิลโกเบลเยียมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความคืบหน้าในการเจรจาคว้าตัวเซนเนอร์เลมเมนส์ผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมของรอยัลอันเวิร์ปตามรายงานจากฟาบิโซโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้เมื่อวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาโรมาโนอัปเดตสถานการณ์ดีลนี้ผ่านทวิตเตอร์ว่าการเจรจากำลังไปได้สวยระหว่างแมนเต็ดกับรอยัลอันเวิร์ปซึ่งค่าตัวของนายทวารวัย 23 ปีจะอยู่ที่เกือบๆ 20 ล้านยูโรขณะที่ตัวนักเตะตอบตกลงที่จะย้ายมาเฝ้าเสาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเรียบร้อยนอกจากนี้โรมาโน่เคลียร์ชัดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้เข้ามาลุ้นแย่งตัวหรือพูดคุยกับทางแลมเมนส์เพราะเป้าหมายหลักของเรือใบสีฟ้าในกรณีที่เสียเอเดซอนคือจารุจิดอนนารุมายอดนายทวารชาวอิตาเลียนของปารีสแซงแชกแมง ทั้งนี้รูเบน อโมริมกุนซือปีศาจแดงต้องการโกคนใหม่มาเพิ่มการแข่งขันในตำแหน่งผู้รักษาประตูซึ่งตอนนี้มีอ็องเดร โอนาน่าอัลไตบายินดีและทอมฮีตัน นิวติโบกูตัวทำความรู้จักเซนเนอร์แลมเมนว่าที่โกใหม่แมนยูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมแก้ปัญหาเรื่องผู้รักษาประตูหลังมีรายงานว่าปีศาจแดงใกล้จะคว้าตัวเซอร์เนอร์แลมเมนนายทวารอนาคตไกลจากรอยัลอันเวิร์ปมาร่วมทัพในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เรดเดวิลโตเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องเรื่องการหานายทวารคนใหม่หลังอ็องเดร โอนาน่าไม่ได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่เฝ้าเสาในฐานะมือหนึ่งแห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอีกต่อไปเนื่องจากฟอร์มน่าผิดหวังนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมงานเมื่อช่วงซัมเมอร์ 2023 สำหรับตอนนี้แฟนผีโปรเจกต์อาจจะสมหวังเมื่อทีมรักกำลังจะได้โกคนใหม่อย่างแลมเมนส์ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นนิวติโบกูตัวแล้วนายทวารคนนี้เป็นใครมีดีแค่ไหนและสามารถตอบโจทย์ของแมนเต็ดได้หรือไม่ไปพิจารณากันได้เลย เซนเน่แลมเมนคือใคร แลมเมนวัย 23 ปีเป็นผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมที่ปัจจุบันค้าแข่งกับรอยัลอันเวิร์ป FC สโมสรชั้นนำในศึกโปรลีกเบลเยียม โดยเขาเกิดที่เมืองโซเทเกมเติบโตและผ่านการฝึกในทีมเยาวชนของ KRC แบมบูเก้แดนเดอร์และล่าสุดคลับบูชตอนอายุ 17 ปีแลมเมนสร้างความฮือฮาเมื่อเขาขึ้นไปทำประตูตีเสมอในนาทีสุดท้ายให้กับคลับบูช U19 แมตช์ปะทะเรอัลมาดริด U19 ในศึกยูฟ่ายูธลีกและนับตั้งแต่นั้นเขาก็ได้รับการจับตามองมาตลอด จากนั้นในปี 2020 แลมเมนก้าวขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งในทีมคลับบูช U23 หรือคลับ NXT พร้อมกับลงสนาม 13 เกมในฤดูกาลแรกสำหรับการเล่นระดับดิวิชั่น 2 ในลีกแดนช็อกโกแลต เปิดตัวทีมชุดใหญ่คลับบูชตอนที่ซิโมมิโยเล่ในทวารมือหนึ่งได้รับบาดเจ็บแลมเมนส์มีโอกาสได้เดบิวต์ทีมชุดใหญ่แมตช์ชนะเก่ง 3-2 ในศึกเบลเยียมซูเปอร์คัพจากนั้นเขาได้ลงสนามตัวจริงในแมตช์เปิดซีซั่นเกมโปรลีกแต่ต้องกลับไปนั่งในซุ้มมานั่งสำรองเหมือนเดิมหลังมิโยเล่หายเจ็บกลับมาลงสนามได้ นายทวารเจ้าของความสูง 6 ฟุต 4 นิ้วหรือ 193 เซนติเมตรลงเฝ้าเสาในศึก FA คัพเบลเยียมชนะเดน 3-0 ก่อนที่จะลงมาเป็นตัวสำรองแทนมิโยเล่ในแมตช์สุดท้ายของรอบเพลย์ออฟเกมลีกปะทะอันเดอร์เลสจากนั้นในฤดูกาล 2022-2023 แลมเมนหวนกลับไปเล่นให้คลับบูธ U23 และจากนั้นก็ได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมได้แบบฟรีเอเย่นต์เมื่อช่วงซัมเมอร์ 2023 และเจ้าตัวเลือกที่จะไปเฝ้าเสาให้รอยัลอันเวิร์ปสร้างชื่อเมื่อเล่นให้กับรอยัลอันเวิร์ปหลังจากที่เล่นให้อันเวิร์ปเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แลมเมนสร้างชื่อเสียงขึ้นมา โดยเขาลงเฝ้าเสาให้กับต้นสังกัด 40 แมตช์และเก็บ 10 คลีนชีตพร้อมกับช่วยให้สโมสรจบอันดับ 5 ในลีกสูงสุดเบลเยียมเมื่อฤดูกาล 2024-2025 ตอนนี้แลมเมนลงสนามให้กับอันเวิร์ปไปแล้ว 4 เกมในฤดูกาล 2025-2026 โดยเสียไป 4 ประตูและเซฟจุดโทษได้ 1 ครั้ง ผลงานที่โดดเด่นของเขาทำให้โดนเรียกตัวติดทีมชาติเบลเยียมครั้งแรกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา นายทวารแห่งอนาคตแลมเมนส์ได้รับคำชื่นชมว่าเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งกาจมากๆ โดยนับตั้งแต่ย้ายไปเล่นให้อันเวิร์ปเขากลายเป็นจอมเซฟจุดโทษ และด้วยความสูง 193 เซนติเมตรเขาก็ไม่หวั่นแม้ต้องเผชิญกับลูกกลางอากาศ การป้องกันลูกโด่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับแมนยูไนเต็ดและแลมเมนทำผลงานได้ดีในจังหวะแบบนี้ ที่สำคัญการใช้เท้าก็เก่งไม่แพ้ใช้มือ และสามารถสร้างเกมขึ้นจากแนวรับได้สบายๆ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่รูเบน อโมริมอยากได้นายทวารรายนี้แมนยูต้องควักกระเป๋าเท่าไหร่เพื่อคว้าตัวแลมเมนส์แม้ว่าตอนนี้การย้ายทีมยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่มีรายงานจากสื่อหลายสำนักระบุว่าแลมเมนมีค่าตัวประมาณ 17 ล้านปอนด์โดยฟาบิโซโรมาโนนักข่าวคนดังเผยว่าแมนเต็ดใกล้จะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วและการเจรจากับรอยัลอันเวิร์ปกำลังไปได้สวยคำชื่นชมที่มีต่อแลมเมนส์แฟรงค์บ็อกซ์อดีตโค้ชผู้รักษาประตูทีมเยาวชนเบลเยียมยกย่องแลมเมนส์ว่ามีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกับตีโบกูตัวตำนานนายทวารทีมชาติเบลเยียมซึ่งปัจจุบันเฝ้าเสาให้กับเรอัลมาดริด เขายังมีเวลาปีหรือ 2 ปีในการพัฒนาบางทีสโมสรต่อไปของเขาคงไม่ใช่บาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดแต่ผมไม่ปฏิเสธเรื่องนั้นหลังจากใช้เวลาฝึกฝนไปสักระยะเขาอาจสามารถพัฒนาถึงระดับเดียวกับกูตัวก็ได้ เขาทำผลงานได้ดีเยี่ยมในการป้องกันและการยืนตำแหน่ง เขาช่วยทีมทั้งการเปิดบอลสั้นหรือยาว โดยทำได้ทั้งเท้าซ้ายและขวา ด้วยความสูง 193 เซนติเมตร เขามีรูปร่างที่แข็งแรงและปฏิกิริยาที่รวดเร็ว ซึ่งจำเป็นในการก้าวขึ้นไปอยู่ในระดับสูงสุด เขานิ่งมากในสถานการณ์ตัวต่อตัว บ็อกซ์ระบุ จุดแข็งและจุดอ่อน นอกจากทักษะที่โดดเด่นแล้วแลมเมนส์ยังมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยความนิ่งในทุกๆสถานการณ์ สิ่งเหล่านี้เป็นการบ่งบอกให้เห็นอย่างเด่นชัดว่าเขาเป็นโกที่เต็มไปด้วยคุณภาพ สถิติไม่โกหกโดยแลมเมนซึ่งลงเฝ้าเสาให้อันเวิร์ปพร้อมกับเซฟ 177 ครั้งตลอดฤดูกาล 2024-2025 และมีค่าเฉลี่ยการป้องกันประตูได้มากกว่า 16.47 ประตู ซึ่งมากกว่าผู้รักษาประตูคนใดในโลกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานอกจากนี้แลมเมนยังมีสถิติการเก็บคลีนชีทได้ 12 แมตช์จากการเฝ้าให้กับทีมชุดใหญ่ของอันเวิร์ปนับตั้งแต่ที่ลงสนามเปิดตัวให้กับสโมสรเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2023 นอกจากนี้จุดเด่นที่น่าสนใจอีกเรื่องก็คือเขาสามารถใช้เท้าได้ดีทั้งซ้ายและขวาด้วย อย่างไรก็ตามจุดอ่อนที่แลมเมนส์ต้องพัฒนาให้ดีขึ้นก็คือการผ่านบอลให้แม่นยำและมักจะเตะบอลผิดเล็กๆน้อยๆเป็นประจำ แต่สิ่งนั้นส่งผลให้ทีมต้องเสียประตู นอกจากนี้เขามักจะประเมินสถานการณ์ผิด แต่จากการที่ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงในซีซั่นแรก 2024-2025 สิ่งเหล่านี้ยังสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ อโมริมรับเป็นห่วงแข้งแมนยูที่อยากย้ายทีมแต่ยังเคว้งคว้าง รูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับตนรู้สึกกังวลเกี่ยวกับนักเตะปีศาจแดงที่ต้องการย้ายออกจากทีมแต่ยังไม่สามารถหาต้นสกัดใหม่ได้ในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งซัมเมอร์นี้แมนยูไนเต็ดมีการปรับทัพครั้งใหญ่โดยพยายามเสริมทัพนักเตะที่เหมาะกับแนวทางการทำทีมของอโมริม ซึ่งพวกเขาได้ตัวผู้เล่นในสเปคอย่างมาเตอุส คุนยา ไบรอัน เอเมโม และเบนจามิน เชสโกมาร่วมทัพเรียบร้อยแล้วในขณะเดียวกันทีมจำเป็นต้องปล่อยนักเตะออกไปเช่นกันโดยเฉพาะผู้เล่นที่หมดอนาคตกับทีมอาทิเช่น เจดอน ซานโช อาเลฮันโด กานาโช อันโตนี ไทเลลมาลาเซีย และราสมุส ฮอยลุนเป็นต้น แต่แข้งเหล่านี้ยังไม่สามารถหาข้อสรุปเรื่องย้ายทีมได้เลย ทั้งที่ตลาดนักเตะใกล้จะปิดตัวในวันที่ 1 กันยายนนี้อโมริมเปิดใจว่าผมกำลังคิดทบทวนอยู่ ผมรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องดีที่นักเตะต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แต่มันชัดเจนว่าพวกเขาต้องการย้ายไปเล่นกับสโมสรอื่น ดังนั้นเราพยายามที่จะจัดการทุกอย่างเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายพอใจที่สุด ผมต้องพยายามจินตนาการเรื่องการซ้อมร่วมกับนักเตะที่ผมคิดว่าเป็นอนาคตของทีม ส่วนนักเตะอีกกลุ่มที่ฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวสำหรับบทบาทใหม่ของพวกเขา เมื่อถึงเวลาที่ตลาดนักเตะปิดตัว เรื่องราวก็จะเปลี่ยนแปลงไปเอาเป็นว่าถึงเวลาที่ตลาดปิดเราต้องรับนักเตะที่อนาคตไม่แน่นอนกลับมา ดังนั้นอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้กุนซือชาวโปรตุเกสระบุ ผีจอดึงหัวหน้าแพทย์พาเลซเสียบแทนโอดิสโคแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมดึงอิมติอัสอามัดแพทย์ของคริสตัลพาเลซให้มารับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการแพทย์คนใหม่เซอร์จิมแรดคลิฟและอินเนออสบริษัทของเขาเข้ามาบริหารงานแมนยูไนเต็ดและทำการเปลี่ยนแปลงหลายส่วนซึ่งฝ่ายการแพทย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นอามัดอยู่ในช่วงของการแจ้งออกจากตำแหน่งที่พาเลซเพื่อย้ายมารับงานกับแมนยูไนเต็ดโดยจะเข้ามาทำหน้าที่แทนแกรี่โอดิสโคที่ย้ายจากอาร์เซนอลมาทำงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อปี 2023ย้อนไปเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าโอดิสโครวมถึงจิมโมซอนแพทย์ทีมชุดใหญ่เตรียมอำลาจากปีศาจแดงเพราะจะมีการปรับเปลี่ยนฝ่ายการแพทย์สำหรับโมซอนนั้นอำลาจากสโมสรไปรับงานแพทย์ทีมชุดใหญ่ให้กับไบรตันเรียบร้อยแล้วขณะที่โอดิสโคยังอยู่ในตำแหน่งรอแมนเต็ดหาคนมาสารงานต่ออามัดเคยเป็นแพทย์ให้กับทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนหลายรุ่นก่อนจะถูกมิลวอลจ้างไปทำหน้าที่แพทย์ในปี 2008 และเขาใช้เวลากับทีมอยู่ 5 ปี จากนั้นเขาย้ายไปทำงานกับอะคาเดมี่ของท็อตแนมฮอสเปอร์ตามด้วยการไปอยู่กับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ทีมที่เขาได้จับงานหลากหลายตำแหน่งรวมถึงการเป็นหัวหน้าฝ่ายแพทย์และสมรรถนะอามัดเพิ่งย้ายไปทำงานกับปราสาทเรือนแก้วในปีที่แล้วโดยรับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายเวชศาสตร์การกีฬาและอีกไม่นานเขาก็จะมาเป็นหัวหน้าฝ่ายการแพทย์คนใหม่ให้แมนยูไนเต็ดหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ